มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มาทาครีมกัน อ่า มีน้องคนหนึ่งทักมาหาพี่นุชว่า พี่นุช อ่า ครีมพี่นุชราคาเท่าไหร่ อ่ะ พี่นุชก็บอกไปว่ากระปุกละหนึ่งร้อยบาท จะหมดกระปุกแล้ว กระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นวันแม่นะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้ ห้ากระปุกสามร้อยเก้าสิบ อ่ะ แล้วน้องเขาก็เงียบไป ไม่ได้ ไม่ได้สั่งซื้อหรือว่าอะไรเนาะ และทีนี้ผ่านไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง น้องก็ทักมา พี่นุชเนี่ย หนูไปซื้ออีกเพจ อีกเพจหนึ่งมา ห้ากระปุกเหมือนของพี่เลย แต่ว่าสามร้อยแปดสิบ แต่ว่าหนูมาดูเนื้อครีมแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนของพี่นุชเลย เนื้อครีมมันเป็นเหมือน เป็นแป้งแป้ง เป็น เป็น เป็นหนืดหนืดเหนียวเหนียว ทาแล้วไม่ซึมลงสู่ผิว เอ่อ แบบนี้ของแท้ไหมคะพี่นุช คือทุกคนพี่นุชถามหน่อยสิ แล้วจะให้พี่นุชบอกว่ายังไงวะ ให้บอกว่า เฮ้ยแกมันของปลอมนะ อย่าไปใช้ หรอ หรือจะให้พี่นุชบอกว่าใช้ไปเถอะ ขอ เอ่อ ซื้อมาแล้ว หรอ พี่นุชจะต้องตอบว่ายังไงอะ คือราคาต่างกันแค่สิบบาทอะ ต่างกันแค่สิบบาท แล้วพอไปซื้อ ไม่รู้นะ ทุกคนคิดว่ายังไง ถ้าเป็นพี่นุชอะ พี่ พี่นุชไม่กล้า ไม่กล้าที่จะทักมาหาแม่ค้าอีกคนนึงนะ พี่นุชจะต้องแบบเหมือนกับว่าคุย คุยกับแม่ค้าคนที่เราซื้อมา เพราะเราตัดสินใจซื้อเขาไปแล้วเนาะ เออ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไง ลอง ลองคอมเมนต์คุยกันเนาะ จะหมดกระปุกแล้ว ต้องเปลี่ยนอันนี้อีกแล้ว ไปแล้ว